ทาน ศีล ภาวนา เมื่อให้ทานไป จะได้ความอิ่มใจ ศีลที่รักษาไว้ ใจสะอาดมากขึ้น การฝึกภาวนา พาเกิดพลังจิต เพิ่มปัญญารู้คิด ของชีวิตปรโลก ทำให้มั่นใจ ในบุญของตน กุศลจิตใจมีไม่ต้องกังวลใจ เราเกิดมาชาตินี้ โชคดีนับถือพุทธ สอนถึงใจบริสุทธิ์ พ้นจากทุกข์ได้จริงครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชีวิตถูกชรานำเข้าไปจึงอายุสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปแล้วไม่มีเครื่องต้านทาน บุคคลพิจารณาเห็นภายในมรณะ ควรละโลกามิสะ มุ่งสู่พระนิพพานเถิด พระเดชพระคุณ พระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธรรมชโย เคยให้โอวาทไว้ว่า สถานที่ที่เราไม่อยากไป แต่ทุกคนต้องไปคือปรโลก หมายถึงโลกหน้า เมื่อละสังขารไปแล้ว ชีวิตในปรโลก ทั้งสุคติและทุคติ ยาวนานเป็นล้านหรือหลายหลายล้านปี ชีวิตในสุคติโลกสวรรค์นั้น ไม่มีการทำมาหากิน อยู่ด้วยบุญที่ตนสั่งสมไว้ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ และบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ ฝุ่นในเล็บ เมื่อเปรียบเทียบกับฝุ่นในแผ่นดิน มีปริมาณน้อยฉันใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่า สัตว์ที่ตายไปแล้วเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็มีประมาณน้อยฉันนั้น การได้อัตภาพการเป็นมนุษย์ จึงเป็นการยาก เกิดแล้วมาพบกับพระพุทธศาสนาก็ยาก พบแล้วเกิดศรัทธาก็ยาก เกิดศรัทธาแล้วจะมีความพร้อมทั้งไทยธรรม และเนื้อนาบุญก็ยากยิ่ง แต่พวกเรา ข้ามความยากทั้งหมดมาแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ในสงสารวัฏฏะ อันยาวไกล ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆ การเกิดบ่อยๆนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นความทุกข์ เพราะสิ่งที่ติดตามมาคือ ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ในกาลก่อนกล่าวว่า ร่างกายนี้ไม่นานจะทับถมแผ่นดิน เมื่อปราศจากวิญญาณ ก็เป็นประดุจ ท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้ ชีวิตเป็นของน้อย อันชรานำเข้าไป สัตว์และสังขารที่เป็น พึงช่วยป้องกันย่อมไม่มี บุคคลเมื่อพิจารณาเห็นว่า ในวัฏสงสาร พึงหมั่นทำบุญ อันจะนำความสุขมาให้ เพราะทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งที่บุคคลหวงแหน มิอาจนำไปได้ จำต้องละทิ้งไว้ทั้งหมด แต่บุญกุศลที่บุคคลกระทำ ดีแล้วด้วยกายวาจา หรือด้วยใจ ย่อมติดตามไปประดุจเงา ที่ติดตามตัว เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านผู้ฟังครับ ปกติ ผู้ที่มีการสั่งสมบุญ เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ภาพแห่งการทำความดี ย่อมมาปรากฏ ทำให้เกิดความปลื้มปีติ และความภาคภูมิใจว่า เรา ได้เกิดมาสร้างบารมี เมื่อละจากอัตภาพนี้ ย่อมเข้าสู่สุคติ เสวยสุขในทิพยสมบัติ เป็นผู้ละจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีชัยชนะ เมื่อละจากภาชนะ ดินแล้วไปเสวยภาชนะทองคำครับ ท่านผู้ฟังครับ ฐานะ ทางสังคมในโลกนี้ วัดกันที่ใครมีทรัพย์สมบัติ ยศ บริวาร และความเป็นใหญ่มากกว่ากัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ฐานะในสังคมในโลกหน้า วัดกันที่กำลังบุญ ผู้มีบุญมาก ปกครองผู้มีบุญน้อย บุคคลผู้มีศรัทธา ประกอบสัมมาอาชีวะ แสวงหาทรัพย์ ด้วยความขยันหมั่นเพียร และหาโอกาสสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ ได้เชื่อว่าผู้ที่มีชัยในโลกทั้งสอง ในโลกนี้เมื่อระลึกถึงความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบสัมมาอาชีวะอันสุจริตของตน ย่อมมีความปีติ อาจหาญ ร่าเริง แกร่งกล้า ในทุกสถานที่ในโลกหน้า บุญย่อมคอยต้อนรับผู้ทำความดี ประดุจหมู่ญาติคอยต้อนรับบุคคลผู้เป็นที่รัก ซึ่งจากไปนานแล้ว กลับมาด้วยความสวัสดี บุคคลผู้มีชัยในโลกทั้งสองนี้ ย่อมเป็นบุคคลต้นแบบ และเป็นประดุจแสงสว่าง ส่องทางแก่ชนทั้งหลายครับ ท่านผู้ฟังครับ ฐานะสังคมที่กล่าวมาในขั้นต้นนี้ เราไม่สามารถนำไปใช้ในโลกหน้าได้เลย อุปมาเหมือนกับเราอยู่ในประเทศไทย เราใช้เงินสกุลไทย แลกเปลี่ยนปัจจัยสี่เพื่อดำรงชีวิต แต่เมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศ เราต้องแลกเงินตราในสกุลของประเทศนั้นๆ บุญคือผลแห่งการทำความดี ที่บุคคลสั่งสมไว้ เมื่อยังเป็นมนุษย์ เป็นเครื่องวัดฐานะทางสังคมในโลกหน้า ฐานะทางสังคมในโลกนี้ ใช้ได้ก็ไม่เกินร้อยปี ฐานะในสังคมโลกหน้า ทั้งสุคติโลก สวรรค์ หรือทุคติในอบาย มีความเป็นล้านล้านปี ท่านผู้ฟังครับ ผู้ที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และผู้มีสายตายาวไกล บุคคลผู้เลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะในโลกนี้ และสั่งสมบุญเป็นเสบียงไว้ใช้ในโลกหน้า เป็นผู้มีชัยชนะในโลกทั้งสอง ในโลกนี้ เมื่อระลึกถึงความหมั่นเพียรด้วยความสุจริตของตน ย่อมมีความปีติ อิ่มเอิบใจ เป็นเครื่องตอบแทนในโลกหน้า บุญย่อมคอยต้อนรับผู้ที่ทำความดี ประดุจหมู่ญาติคอยต้อนรับบุคคลผู้เป็นที่รัก ซึ่งจากกันไปนาน แล้วกลับมาด้วยความสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณ ท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง เรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญ จะนำธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่าน ในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ